ห้าเด้อแฟนเดียวดี เออ
สังคมมนุษย์มีวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือสร้างอารยธรรม
เออแฟนพี่เอามีแบบส่งสีให้ดูด้วย
แต่วัฒนธรรมของมนุษย์ก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากมนุษย์ยุคเริ่มแรกไม่รู้จักกับการสร้างประดิษฐกรรมของพวกเขา
ทำดีมากเลย พี่เนี่ยสุดยอดเลย
นวัตกรรมและเทคโนโลยีอันยิ่งใหญ่นะคะอาจจะเกิดขึ้นได้จากการประยุกต์และก็รวบรวมเอาองค์ความรู้หลากหลายเข้าไว้ด้วยกันค่ะ
นี่
แต่ไม่ว่านวัตกรรมและเทคโนโลยีอันนั้นจะยิ่งใหญ่เพียงไหนก็ตาม จุดเริ่มต้นนะคะก็อาจจะเกิดจากการจุดประกายเล็กๆ ซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นสิ่งไร้ค่าเท่านั้น
นี่
การสร้างสรรค์สิ่งใหม่คือภาพสะท้อนถึงความเป็นนักประดิษฐ์
แม่บ้านเรา
แม้อาจจะต้องลองผิดลองถูก แต่วิธีคิดมักสนับสนุนด้วยฐานของเหตุผล
นี่ โอ้โห
วิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ช่วยให้ไกรฤกษ์เสวนาพึ่งพาความเป็นนักประดิษฐ์ของตนเองได้อย่างสมบูรณ์
กล้องมันสุดยอดจริง
การเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้เป็นไปเพื่อการรู้จักใช้ด้วยตนเองเพราะเขาเชื่อเสมอว่านักประดิษฐ์จำเป็นต้องใช้เครื่องมือหลายๆอย่าง
แหล โอ้โหสวย
เพื่อไม่ให้งานที่ต้องการผิดจากแนวความคิดมากนัก
นี่ เด็ดเด็ด
บ้านเรารู้สไตล์ทำไมมันสวย
จากนักศึกษาระดับประโยควิชาชีพสาขาเครื่องยนต์ต้นกำลัง กับประกายความคิดเกี่ยวกับพาหนะขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมันที่จะพาเขาไปได้ทุกแห่ง และความคิดที่จะติดเครื่องยนต์ให้กับสเก็ตบอร์ดก็เริ่มต้นขึ้น
อือหือสวยมากเลย ใช้ได้ใช้ได้
แม้ไม่เคยหัดเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อน แต่ความเป็นนักประดิษฐ์และช่างคิด ก็ทำให้เขาออกแบบกลไกการบังคับด้วยตนเองได้ทั้งกระบวนการ ที่แน่ๆเลยนี่ก็คือไกรฤกษ์นี่ชอบคิดอยู่แล้วใช่ไหมคะที่พี่เจอยากจะทราบก็คือว่าไอ้การที่เป็นนักคิดเนี่ยวิธีการคิดจะแตกต่างจากคนอื่นเขายังไง
สำหรับ กระบวนการการคิดนะฮะเราจะ เริ่มแรกก็คือจะต้องมุ่งเน้นก่อนว่าสิ่งที่เราจะคิดเนี่ยมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันเราหรือไม่หรือว่าเป็นอุปกรณ์
ค่ะ
เกี่ยวกับ ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเครื่องหุงข้าวอัตโนมัติเฮ้ยตื่นเช้าขึ้นมาจะต้องไปหุงข้าวจะต้องไปทำกับข้าวเสียเวลาเช้ามาปุ๊บมีเครื่องอัตโนมัติสามารถที่จะปั่น ข้าวในกระสอบขึ้นมาในหม้อข้าวได้ทันที
ปี 2540 สเก็ตบอร์ดของเขาสร้างเสร็จตัวแรก แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ดีนัก เครื่องยนต์2จังหวะ ระบบเลี้ยวแบบเลี้ยวทั้งแผ่น และไม่มีเบรก อุปกรณ์ส่วนใหญ่ยังคงเป็นไปแบบง่ายๆ แต่หลังจากทดสอบครั้งแรกก็เริ่มมองเห็นจุดอ่อน
หน้าขาวดำไม่สวย
เครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะ ขนาด 30 ซีซี ถูกนำเข้ามาแทนที่ กับน้ำหนักเพียง 30 กิโลกรัม สเก็ตบอร์ดของเขากลายเป็นพาหนะที่มีขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมันมากที่สุด และพาเขาไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก การวางตำแหน่งเครื่องยนต์ทำให้สตาร์ทง่ายไม่ยุ่งยาก แต่กับการบังคับอาจจำเป็นต้องอาศัยทักษะอยู่บ้าง การฝังตลับกรีให้กับดุมล้อหลังทั้งสองข้าง
โอ้โห
เพื่อช่วยให้การเข้าโค้งทำได้ดีขึ้น เพราะตลับกรีจะทำหน้าที่ตัดกำลังที่ส่งมาจากชุดเกียร์ในขณะเลี้ยวโค้ง
อืมเด็ดเด็ดเด็ด
ล้อด้านในจึงหมุนอย่างอิสระ ขณะที่ล้อด้านนอกยังได้รับกำลังจากเกียร์ตามปกติ นี่เวลาประดิษฐ์อะไรเนี่ยพี่เจเข้าใจว่ามันจะต้องมีปัญหา
ครับ
ให้มันจะไม่หยุดคิดแค่ตอนแรกใช่ไหมที่แปลนอะไรแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วต้องคิดไปเรื่อยๆทีนี้การแก้ไขปัญหาแล้วก็ต้องคิดตลอดเวลานี่เรามีวิธีฝึกฝนยังไงล่ะคะ
ก็คืออย่างแรก ต้องผ่านระบบกระบวนการการเรียนรู้ก่อนการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการเทสแรง รู้ความ คงทนของวัตถุที่วัสดุที่เราจะสร้าง
ค่ะ
รู้ความสามารถในการที่จะใช้วัสดุในการสร้างรู้ ราคารู้กระบวนการแล้วก็รู้ หลักการทำงานของมันก็คืออย่างแรกคือเราเคยชินกับเครื่องมืออุปกรณ์ในช็อปเครื่องกลเราก็เอาเครื่องมือเหล่านั้นมาวัดก่อนการเป็นจริง
ค่ะ
เนี่ยกล้องมันสุดยอดเลย
ออกไม่ค่อยได้ใจความเลยเนี่ย
สเก็ตบอร์ดขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบคานรับน้ำหนักอิสระ4ล้อ ถูกออกแบบโดยเน้นการกันสะเทือนแบบใหม่ คานรับน้ำหนักอิสระ4ล้อ ถูกออกแบบให้ทำหน้าที่แทนโช้คอัพเพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นพาหนะขนาดเล็ก และรองรับการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น
แต่ก็ถ้าเจ๋งๆก็เกิดถ้าเป็นดิสเบรกนี่ต้องเบมโบ
และ เบมโบ้ <laughs> จริงๆ
มองยาก
มีการอัดเสียงไว้